ตัว
มันบ่แม่น
งวดงวดวันที่สิบหก
เป็นแต่เก่า
งวดวันที่สิบหกเอา กูสายเสียก็เต็มถีบอยู่จะเฮ็ด โอ้ จะเฮ็ดไผก็มีความหวัง
กินเมี่ยงแท้
รางวัลที่หนึ่งหรือสี่ร้อยล้านเอามานี้ในใช่แหละนี่บ่เนี่ยโอ้
ออกเลยยัง
อืม โหดอะไรอะไรเนาะ หัวจนขี่จนเหนียวออกโหด แต่ละคน
เอาสติจับไหม
วัดวันที่สิบหก อ่ะเดี๋ยวเบิ่งถอยกันเด้อมันเป็นยังไงนี่
เดี๋ยวคืองบนั่นน่ะ ง่ายขึ้นเลยติ ไอ้ยะ มันบ่ทันออกเลยทางหลังมันบ่ทันออกซ้ำ
อีหยังเด้ประเดี๋ยวนี้
เขมิ้นมันเบิ่งแนวใดวะ
บ่อันนั้นมันดำปลืออยู่
เออเขมิ้นเนาะมันเบิ่ง
อันนี้จักดำบ่ดำแล้วจะแข็งนี่
เอาเอาขอเห็นแล้วพอละ
เห็นแล้วบ่
อืม <laughs> ขอเห็นแล้วว่าสั่น เอา ว้าสายหลุนเจ้าเฮ็ด รางวัลที่หนึ่งเนี่ย สั่นสะเทือนแล้วนะหรือว่าสี่ร้อยล้านเจ้าเฮ็ด เลขหกโตนี่เน้น
เห็นตัวเดียว
ตัวเดียวตัวไหน
อย่าปาก
ๆระหว่างกักโตจังสีแล้วมันเป็นจังสีแล้วทุกคนเลย เห็นยังกะ ทักท้วงเป็นเลขกันเบิด อืมเอาตั้งหน้าตั้งตาเลยเจ้าเฮ็ดเจ้า
เห็นแล้วบ่เหลว
เมา
ยื่งขึ้นใกล้ๆยื่งใกล้ๆไอ้ยื่งปีนปีนท้องขึ้นปีนท้องขึ้นนิดนึง
เออเอามันเป็นวิถีชีวิตของคนมักเฮ็ดได้ซะ พอยังกะจับ <laughs> ปาดโต เจ้าเฮ็ด
ย่างบ่ออกเท่านั้นนี่
เออ เอา
ก็มวยเท่านั้นเลย เฮ็ดแต่เดียวเฮ็ดแต่เดียว
เด็กได้นี่
วิถีชีวิตของคนมักเลขเอา
มันจะซี่โดนเหรอวะเห็น
ใกล้ๆสิโดน
เห็นกระถางเข้าลงในตัวของเด็ก
เอา
เอออันนั้นไม่เกี่ยว
ถ้าถ้าเราก็ลูกออก
รูปลูก
รูปบ่
รูปรูป
รูป
อ่ะขอหน่อยเด้อ
เออรูปเจ้าวันมันนั่นน่ะ
เออซำนี้แหละ
ทองเงินขึ้น
<laughs> ตองยื่งขึ้นยื่งขึ้นกินเหล้าเอาเจ้าจะเฮ็ด
เยี่ยมเริ่มเห็นแล้ว
เออ
เห็นหลายแล้วเด้ เบิ่งเอาเด้อบุญไผบุญมัน
เออคูน้องก็คูน้องที่มันหลอกๆนะ
ดีเนาะเออเอาเอา เวลาเจอก็บอกกันนะเด้อผู้ใด
เด็กกันผ่านมีวะ
อ่าตัวเอาเบิ่งเอา
กันแน่กันแดดกันแน่
อืม
ชัดเจนบ่
บ่
โอ้ยทั้งเห็นทั้งข้างนี่ก็ว่าจักชัดเจนอยู่เด้จังนี้
ชัดเจน อย่า
เอ้าคอยเบิ่งนำ
นี่
อืมอย่าปากเด้อ
มันบาด
อ่าเบิ่งกันเด้อทางข้างนะทุกคนนี่เด้อ
มันหลอก
เออวันที่สิบหกกันยายนทั้งเลขลาวเลขไทย
เออเออ
นำมันโหลด
หัน
เลขไทยกับวันที่เออเลขไทยกับหกโต วันที่หนึ่งเลขลาวกับเลขหกโตสี่ร้อยล้านรางวัลที่หนึ่งจะเฮ็ด
แต่ไม่รู้
เออจังสีได้วิถีชีวิตมันอยู่บ้านมันเป็นจังสีได้ มีหยังก็ต้องแบบว่า ซอยกันเบิ่งซอยกันแย่ง <laughs> ซอยกันนั่งซอยกันมี
เป็น
ปาตุ แต่ละคนนี่สินะแบบ
เอา
แบบจริงจังเลยนะ
บ่ได้
วันนี้เจ้งมันได้เลย
กะชิต้าสวด
ปา
แล้ว
จะจัดดา
จะเฮ็ด อืม คอลำคอรวยคอหำคอหวยมีเบิดเอ้า
แปดบ่
จะเฮ็ดจ้ะโอ้
เอามาแปด
มันนั่นแหละ
เออตัว
บังดูสิเอาบาทเดียวนะสิเบิ่งผู้เดียวดอก
แน่นอนดีเลยจ้ะ
ต้องอยู่บนมือมือ
มันมือนั้นมันมือเห็นบ่เห็นนี่
อันนี้โทรศัพท์ไม่เสียนะ
จับจะบ้าน
อ่าก็เป็นซีเป็นซันอยู่ในสถานที่กักตัวเนาะเพราะว่า เอ่อเอาเหล่าให้คางคกกินเดียวคันคากันแหละแล้วก็พากันมาขอเลขว่าทีนี้รางวัลที่หนึ่งเลขไทยวันที่สิบหกเอา ทั้งลาวกับรางวัลที่หนึ่งกับสี่ร้อยล้านเจ้าเฮ็ดหกโต งวดนี้เจ้ามืออยู่ยากบ่ได้ซักส่วนในการพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่าลืม